วันนี้ผมจะมาบอกสูตร
สูตรอะไรครับ
สูตรลับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปโกงไอ้พวกที่ขายน้ำยาแพงๆ ไอ้พวกนี้มันมันน่าเลือด
<laughs>
เดี๋ยวผมจะบอกสูตร
เออ
ผมไปเจอสูตรมา
เหรอ
นี่ ทุกคนราคาไม่แพง ไอ้พวกที่ไฟตาเหลืองๆแบบนี้
เออ จริงเหรอ
นี่ไฟตาเหลืองนี่ไม่ต้องไปขัดให้มันแพง
เออ
มีขายตามเซเว่นนี่
เออ
ซอฟเฟลนี่ทากันยุงนี่แหละ
<laughs> ทากันยุงนี่นะ
เออ รู้ไหมว่ามันทำให้ไฟตาหายเหลืองได้ เดี๋ยวเราเช็ดก่อนนะ
เหรอ เอามาดูมาดูกันก่อน
อันนี้คือเช็ดแล้วนะ
มา
คือมันเหลือง
มาดูตอนที่มัน
อันนี้อันนี้วิโก้นี่มันสิบกว่าปีนะสิบปีมั้ง
ประมาณสิบปี
เช็ดเลย
อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเหลือง
เช็ดแล้ว
ซอฟเฟลนี่นะ
ซอฟเฟลนี่แหละ หากันยุงนี่แหละ
อ๋อ
ผมว่าไอ้ห่าเอ้ยพวกนี้มันขายเราแพงมันโกโคตรโกงอ่ะ ดูดิ อ่าซูมกล้องไปดิ
เฮ้ย
เหลืองนะ
อันนี้
ไหลออกแบบ
อ๋อ เออ
เนี่ยเหลืองๆเนี่ย
เอ้า
ออกไหมนี่
นี่นะ
นี่ ไม่ต้องไปหาซื้อมาในแพงๆเนี่ย พวกนี้มันเอามาหลอกเราเฉยๆนี่ เห็นไหมน้ำเหลืองอ๋อยนี่
เออโอ้โหน้ำเหลืองเลยดูดิ
นี่
ดูดิทุกคน
ฉีดเข้าไปถูกๆไม่แพง
เอ้ย
กัดวันละสองหนก็ได้นี่ ถ้าอยากใส
โอ้นี่นี่แค่ใช้มือถูใช่ไหมเนี่ย
มือถู
แค่ใช้มือถูแบบหลุดสีเหลืองหลุดออกเลยนะ
อืม ดู เดี๋ยวว่าผมเช็ดให้ดูนะ
ฮะ
เดี๋ยวดูนะโอ้โหมือยังเหลืองเลยให้ดูดิ
โอ้
เอาผมรูดให้มาดูปุ๊บ
ว้าย
ไง ไอ้ตาขาวเลยอ่ะพี่น้องครับ
ขาวเลย <laughs> เออ
อย่าไปเชื่อไอ้พวกขายหน้าเลือดดูน้ำยาขัดนู่นขัดนี่
เอ้ย เทียบกันหน่อยดิเทียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายเทียบกันให้ดูนะ
อืม อืม ขัดไปเลย
โอ้โห
เอาผ้านี้ต้องเป็นเอาผ้าผ้าชุบน้ำหน่อยนะเออให้ชุบน้ำ
อ่าเดี๋ยวมัน ผ้า ผ้าชุบน้ำใช่ไหม ผ้าชุบน้ำ
ดูดิเอาไปไง
โอ้โห
จากตาเหลืองๆเมื่อกี้
เอาตาเหลืองมาดูฝั่งนี้อ่ามาดูฝั่งนี้
ดูดิ
โอ้โห เออ
เออ
ดูดิดู
เป็นไง
อ่ามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
นี่ ใครรู้ ใครรู้แล้วเห็นแล้วก็อย่าเอาไว้คนเดียวนะแชร์ไปกดแชร์ไป
วาย เออ
กดแชร์ไปบอกเพื่อนด้วยอย่าไปกัก ของแพงๆอย่าไปให้เพื่อนเขาเสียตังค์
เออ
นี่ถูกๆกดแชร์ไป
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอาใส่น้ำยาอะไรใช่ไหมอันเนี้ย
น้ำยามันกลิ่นหอมมัน
ก็คือ ซื้อมาจากเซเว่นเลยใช่ไหม
นี่เซเว่นนี่แหละ
อ๋ออืมอืม
เอา
เอาอันนี้เหลืองๆเลยนะทุกคนดูดิ
ไอ้พวกนั้นมันขี้โกง เอามาหลอกขายให้เราน้ำยาอะไรก็ไม่รู้แต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันออก
ดูใช้นิ้วถูเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
อืม เอานะเราฉีดเพลินน้ำยาหมด
อ้าว <laughs> ได้ตาเดียวนะทุกคน <laughs>
นี่พวกไอ้พวกบ้าเลยมึงดูเนี่ยถึงว่าแล้วมันก็เป็นธุรกิจมันเนาะ
เออ
มึงดูดิ
อืม
ขาว
คราบเหลืองออกหมดเลย ไม่ต้องออกแรงด้วย
อืม ขัดซ้ำไปเลยสองเที่ยวสามเที่ยว แล้วแต่เลย
อืม
ยังไง ตาใสยังกับตั๊กแตนครับพี่น้อง
เออขาวจริงว่ะ มันเหนียวไหม
มันเหนียวเพราะว่ามันไปกัดคราบยางพลาสติก
รอ
ยางพลาสติกที่ตายแล้ว
อ๋อมาดูยางมาดูขอบขอบมันจะเป็นแตกรอยแตกลายงาด้วยนะ
อืมแต่มันใช้งานเยอะ
ใช่มันมันใช่
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาล้างเลยดีกว่า
อ๋อ มันนานแล้วเนาะรถประมาณสิบปีแล้วทุกคน เดี๋ยวรอดู อ่า อันนี้น้ำล้างคราบเหนียวออก
อืม
อือฮึ ปึ๊บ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  เอานึกว่าต้องใช้กระดาษทรายขัด
ไม่ต้อง <laughs> แค่นี้ก็ใส่เป็นตั๊กแตนแล้วนี่ตานี่ โอ้ยพวกฮานี่มาหลอกขาย
เออ
ไปใส่ปิ้ง
อ่ะ ไปลองดูกันได้นะไม่หวงสูตร เออ ดูฝั่งนี้
หลายนาทีแล้วมั้ง
ใสไหม ใสอยู่นะ ใช่ไหม ดูดิ เมื่อกี้ข้าวเหลืองๆนะ เออแล้วเราเอาน้ำล้างอีกรอบหนึ่งนะ
น้ำล้างเลยก็ได้
อืมน้ำล้างอีกรอบหนึ่ง ดูฝั่งนี้
พูดถึงถ้าพลาสติกมันมันหมดอายุแล้วมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะเหลืองอีก
อ่า
เหลืองอีกทาอีก เหลืองอีกพ่นอีก เหลืองอีกพ่นอีก
เพราะว่าอย่างว่าเนาะมันจอดตากแดดเนาะพลาสติก จอดตากแดดมันหลายปีเนาะ
อืม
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 อ่า เรียบร้อยเลย
ใส ใสขึ้นแหละ
ไปขึ้นเลยนะ
ดีกว่าเดิม
ให้ให้ดูหลายๆมุมแล้วกัน ฝั่งนี้ด้วย
อืม
เออดูฝั่งนี้
อันนี้หมดซะก่อน
ข้างบนเออนี่หมด
<laughs> น้ำยาหมด
อย่าหมด
อืม
เออเนี่ย ดูนะทุกคน
นะ จากเหลืองๆก็ใสขึ้นมาแหละ
ดูนะ เออใหม่เลยนะดิ เออใช้ได้ เออ ดูดีขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเค
เห็นยัง
เออ